กินเกลี้ยง
สวัสดีค่ะ อยู่กับกินเกลี้ยง
กินเกลี้ยงนี่ Kinkliang ก็จะมาทำไส้กรอกอีสานแบบฮาลานะจ๊ะ
<laughs> ใช่ว่าว่าเป็นครั้งแรกของเรานะคะที่เราทำ <coughs> เดี๋ยวนี้เรามาเตรียมเนื้อนะคะ กับมันนะ เราจะหั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆสับเลย
และใช้เป็นเนื้อวัวนะคะ
เออแล้วก็เราใช้ไส้เทียมในการทำนะจ๊ะ เราก็ไปดูวิธีการเตรียมไส้เทียมของเรากันนะ ระหว่างนี้ก็คุณหม่าม้าจะ
หั่นเนื้อ
หั่นเนื้อหั่นมันนะคะ เตรียมนะคะ เนื้อของเราประมาณหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลอ่ะ แล้วก็มันของเราก็หนึ่งกิโลน่าจะได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกสาวนะคะ ก็จะเตรียมกระเทียมปอกกระเทียมนะคะ แล้วก็มีแมวเหมียวนะคะ มากวนใจเราด้วยนะคะ
ใครสนใจติดต่อได้นะคะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเนื้อกันหั่นเนื้อ
ใช่ไหมอ่าดู แล้วก็หั่นแล้วก็สับให้ละเอียดนะจ๊ะ
เดี๋ยวขั้นตอนหั่นก่อน
แล้วก็เราจะใช้กระเทียมด้วยนะคะ อย่าลืมไปปอกกันพลางนะจ๊ะระหว่างดู
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเตรียมเนื้อเสร็จนะคะ
ค่ะแล้วเราก็จะมาสับเนื้อกันเลย นี่ก็คือเนื้อที่เราสับกันไปแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาสับกันต่อรับไป สับให้ละเอียดนะคะ
ค่ะตอนนี้เรามาเตรียมนะคะ มันนะคะ มันนี่เป็นมันดีนะคะ อ่า เป็นมันดี
เป็นมันวัว
เออ เป็นมันวัวไม่ใช่งัว <laughs> นะเราก็มาสับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็สับนะคะ อืม ทางโน้นเขาก็เตรียมนะคะ ผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะโขลกรวมกันไว้ มันวัวนะคะ ใส่เพื่อให้ไส้กรอกนิ่ม อืม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จ ตอนที่เราทำมันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสับต่อ เสร็จเลย เดี๋ยวเรามาดู โอเคนะคะ ตอนนี้เราเตรียมเนื้อเสร็จแล้ว สับเรียบร้อย แล้วก็มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาคลุกเคล้านะคะ ก่อนที่เราจะหยอดลงในไส้ นะคะ โอเค เดี๋ยวนี้เราเตรียม
เตรียม
กระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะ ตำไว้เรียบร้อยแล้ว โขลกไว้ละเอียดเลย โอเค ใส่ลงไป
บ๊ายบาย
ระหว่างนี้นะคะ เราก็ต้องเตรียมนะ อ่า ข้าวสวยด้วยนะคะ ข้าวที่เราหุงสุกแล้ว ก็เป็นการทำไส้กรอกสารครั้งแรกของเรานะคะ เกลือ
นี่เนาะ
อ่ะ ประมาณครึ่งช้อน
ใส่นิดนึงนิดนึง
ครึ่งช้อนอะไรนะ ครึ่งช้อนชาได้ อันนี้น้ำตาล
ใส่ไปนี่เนาะ
ใส่อีกนิด ใส่เกลืออีกนิดนึงด้วย เดี๋ยวเราจะหมักไว้สัก สองวัน ค่ะ ไม่ใช่หมักอะไร เราจะแขวนตากแดดไว้สองวัน พูดผิด น้ำมันหอยนะคะ
เอาให้นัวไปเลย
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนมือ
<laughs> เรากะปริมาณเอานะคะ
สองช้อนมือ
โอเคอ่ะ เก็บ
ใครอยากใส่ผงนัวก็ใส่ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่
ผงปรุง ผงปรุงรสนะ มีก็ใส่ได้ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้าวสวยนะคะ
ข้าวสวยของเรา
ข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็น
นิดหน่อย ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้โห ระหว่างนี้แมวก็ร้องนะคะ
มันตีกันอีกแล้ว
เอามันตีกัน <laughs> สงสัยจะหิวข้าวเลยตีกัน
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็มา
ดูวิธีการ
เตรียมไส้เทียมนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกกับไส้ธรรมชาติไส้หัวอะไรแบบนี้นะคะ
เตรียมไส้
ก็สามารถใช้ไส้เทียมแบบเราได้นะคะ ตัดได้ตามปริมาณที่ต้องการเลยนะคะ
ใส่น้ำอีกไหมอ่ะเอาน้ำมาใส่อีกไป
แล้วก็ ใส่น้ำนะคะ ตามปริมาณของ
ใส่น้ำให้
ไส้เลย
เออให้มันท่วมเลย
จับชมค่ะ
นี่คือไส้ที่มันมาจากที่เราซื้อนะคะ แล้วเราก็ตัดออกมานะ เพราะว่าเขายาว เราซื้อมาปริมาณที่ยาว
อันนี้ก็คือแท่งเต็มของเขานะคะ
นี่เราก็คิดว่าเออน่าจะพอ เบอร์สามสิบสี่นะ เราซื้อมาเป็นใหญ่มาก เพราะว่า
ใหญ่จริงๆ
เราไม่รู้อ่ะ เพราะเราไม่เคยทำอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อน เราไปเตรียมของอย่างอื่นกัน
ค่ะ ทีนี้มันก็เริ่มแน่นแล้วเราก็อ่านรูดให้มันมาอยู่แถวๆข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวเราจะมัดนะคะ
มัดปุ่มเหรอ
ใช่แล้วเราก็มัดปุ่ม
ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว
แน่ใจอ่ะ
ไง เนี่ยมันเริ่มกวงๆเนี่ย
ไม่เป็นไรประเดี๋ยวเรามัด
โอเคค่ะ
แล้วก็มีไม้จิ้มฟันนะคะ ไว้จิ้มลมออก
ไล่ลมให้มันออกไป
ไป
โอเคค่ะ นี่ก็คือเส้นที่สอง
จุกกันต่อเลย
โอ้ น้องคิดว่าไม่พอนะตอนแรกอะแต่พอแน่นอน จุกมาค่ะ
เราก็ปล่อยอันนี้ก็ได้
เริ่มแน่นแล้วค่ะตรงนี้
โอ้โหน้องอย่าดึงเนี่ย
<laughs>
โอ้โอ้
โอ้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 
sorry sorry
อาเกกะ ก็ใส่ไปอีกสิคะ
ใส่ลงไป ตุกลงไป
จุกลงมา ยาวแล้วค่ะ อันนี้ยาวแล้ว
ยาวแล้วยาวแล้วโอ้
เนี่ย
ใกล้จะถึงโน้นเลยยัง ถึงจุดมานะ
เอ่มยังค่ะ
เอาเราเอาแค่นั้นก็ได้ปะเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยทำอีกรอบหนึ่งตรงนั้น
มันจะ
เราก็ตัดไปอันนี้มันยังเหลือเยอะ
อยาก นี่ทำให้หมดอันนี้เลย
หมดแล้วแหละ
หืมก็น่าจะเดี๋ยวน่าจะต้องทำเพิ่มอีก อันนี้ เดี๋ยวน่าจะอาจจะต้องแช่เพิ่มอีก
นี่น่าจะพอนะมามาว่า
น้องว่าไม่น่าพอ
นี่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 เหลือเยอะนี่ที่มามาจับไว้ ไม่พอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ทำได้อีกอืม
มันมันติดเป็นปมมันตรงนี้มันอันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้องแบ่งเป็นตอนอยู่ดี
แน่นมากค่ะตอนนี้
เราก็จุกไปเรื่อยๆ
เรื่อยเลยค่ะตอนนี้
อืมไม่เป็นไรแน่เดี๋ยวเราค่อยนั้น
โอ้โห
เอ้าหมดแล้ว หมดตรงนี้แล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเออ
ตกใจหมดเลย
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ เดี๋ยวมาเอานี้ออกก่อน
อึ๊บแล้วก็ไล่ตรงนี้ให้มันลงไป
เดี๋ยวเราก็จะมามัดเขาเป็นข้อต่อนะคะ
อ่า
อืม
แบบที่เราเคยทำเลย
เออ โอเค
อันนี้ก็ยาวนะ
ยาวยาวยาวเราก็แบ่งลงไปข้างล่างหน่อย เพื่อที่เราจะมัดตรงนี้ได้ก่อน
โอ้ตรงนี้ลมเยอะเลย
ไม่เป็นไรนะให้มันลงไปตาม แล้วเราก็มัดตรงนี้
ลม
ลมเราก็เอา เอาเชือกมามัดเอาไว้
เดี๋ยวมัดตรงนี้ มัดตรงนี้
ไม่ต้องมัดค่ะไม่ต้องมัดก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
เราต้องใช้พื้นที่ในการมัด อืม อะไรไกล
ไก่มันเล่นชามข้าวแมวน้องเดียว อ๋อแมว
<laughs> มาดึงแรงเกิน
ค่ะเรา
ขาดเลย เป็นไรเอาไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากะ กันเถอะ
เอ๊ะกะกัน
อ่า เอาให้เท่ากับทางนี้ อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ผ่อนไปหน่อยเลย ผ่อนไปหน่อยผ่อนไปหน่อยไม่ต้องให้มัน แน่นเกินโอเค
ข้างหลังนี้ยังได้อยู่เลย
น้องอย่าเอาไว้ที่พื้นเลย
มันตั้งอยู่บนนี้ค่ะ
อืม
มันก็ต้องตรงนี้ค่ะ
เราแบ่งตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมามาเอาเชือกก่อน
แล้วก็มัดไปให้เรื่อยๆเลยนะคะ
มัด เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะ โอเค เอามา อุ้ยใหญ่ ใหญ่จัง
ไม่ใหญ่ดี
อืมนี่ก็ใหญ่
<laughs>
อันนั้นก็ลูกเดียวนั่นได้ ได้ไหม
ไม่น่า
เอออ่ะ อ่ะ อืม อืม
แล้วก็มัดรอบไปเลยจ้า ให้มันแน่น เอาอันอันไม้จิ้มฟันมาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จนะคะมีอีกนิดนึงมาดูตอนที่เราทำเสร็จกันเลย
ค่ะนี่ก็คือไส้กรอกอีสานที่เราทำเสร็จนะคะ นี่ค่ะมาเด้อ
มาเด้อ
อันนี้มันมันมันผิดคาดนิดนึงนะคะ มันเป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะ คือมันมันเหลือเนื้อค่ะ
<laughs>
มันแต่มันไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เลยทำย่อยออกมาแต่ แต่พอเราจะมัดตรงนี้ มันก็มัดตรงนี้ไม่ได้อีกนะคะ คือมันมันสั้นเกินไปจริงๆค่ะ แล้วก็เติมทำแบบนี้นะคะ
เราก็เลยต้องมัดข้อเดียว
มัดข้อเดียว
เราโอ้ได้เยอะเนาะ
เยอะมาก
ใช้เวลา กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเยอะ
หนึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่นับได้แล้ว ดูจากนาฬิกาจับเวลา
ที่เรามายัดไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่รวมทั้งหมดเลยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ๋อแต่สับเนื้ออะไรใช่ไหม
อ่าสับเนื้อไม่รวมที
เดี๋ยวเราจะพาเขาแขวนแล้วก็ผึ่งลมนะคะ
ถ้ารวมสับเนื้อโขลกกระเทียมนะคะ ก็สองชั่วโมงเต็มไปเลย
เดี๋ยวนี้เราจะแขวนได้ไหมประเด็นนี้
นานมาก ก็
<laughs> โอเค
ใส่ใส่อนุสีฟ้าเลยมะเลย ได้ไหมนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าได้กี่ลูก แต่ตรงนี้นะคะ เราจะนับตรงนี้เป็นสองนะคะ
อ่ะนับดูสิคะ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้
สิบเก้ายี่สิบโอเค
คนละสิบลูกไปเลย
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป
ตากกันจ้าไปดูกัน
ตากกันไปตากกัน โอเค อ่ะ
ค่ะเราก็อยู่ของบรรยากาศข้างบ้านนะคะ นี่เลยก็คือไส้กรอกทั้งหมด แล้วก็นี่ก็ข้างบ้านจ้า นี่เลย อันนี้ก็คือไส้กรอกอีสานของเรานะคะ เราจะตักสองแบบกับไม้แขวนและกับอันนี้ เอียงด้วยค่ะ
คอนโด คอนโดจะพังแล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ
นี่เลย
ใส่ไว้ในคอนโดนี่แหละ
สองถึงสามวันหรือว่าหนึ่งวันก็ได้นะคะ ถ้าทุกคนอยากแต่ว่าถ้าอยากเปรี้ยวๆก็สามวันหรือสองวันนะเจียว
ใช่ อืม
อยากได้เปรี้ยวกว่านั้นก็มากกว่านั้นเลยค่ะ แต่ฉันจะกินพรุ่งนี้นะคะ
<laughs>
อยากกินเหลือเกิน
อืม อืม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาดูกันอีกแล้วว่า
เวลาอยู่ที่กับความเปรี้ยวด้วยนะคะ อย่าลืมจ้า ข้างหลังของเรานี่ก็คือลกนะคะ อย่า อย่าโฟกัสค่ะ โฟกัสที่ไส้กรอกของเราค่ะ
<laughs> โอเค แล้วเราค่อยมาดูตอน ตอนพรุ่งนี้เลย
ไปกันเลยจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปเข้าเตาอบไป
อืม ตอนนี้แหนมของเราได้ประมาณหนึ่งวันนะคะ
หอมมากๆเลยค่ะ
หอมมากเลย เดี๋ยวๆ
มันมีกลิ่นหอมแสดงว่ามันต้องเริ่มเปรี้ยว
มีกลิ่นหอมหอมเปรี้ยวๆอ่ะ เริ่มเริ่มนะคะ เริ่ม
แต่เรายังไม่ได้ชิมนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะนี่ค่ะ
<laughs> คาดคะเนว่าน่าจะอร่อยนะ
ต้องอร่อยแหละ
อุ้ยอะไรอ่ะแหนมหมอมาม่าบอก
ฮ่าเน่
<laughs> ไส้กรอกอีสานนะคะ เรา เราตากไว้ที่ ที่อะไรอะข้างบ้าน นะ เราตาก อุ้ย เราตากไว้ข้างบ้านนะคะ ลมโปร่งๆเลยอ่ะนี้ที่อยู่ในคอนโดนะคะ เรียงอยู่สวยงาม วันนี้กะว่าเราจะชิมสักหน่อยนะว่าจะอร่อยหรือยังนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เราพาไปอบ วันที่สองของไส้กรอกเราค่ะ รสชาติเปรี้ยวกำลังดีนะคะ รสชาติอร่อยด้วย กลมกล่อมพอดีเลย แต่ถ้าต้องการให้เปรี้ยวกว่านี้ก็พรุ่งนี้อีก และแต่ความชอบนะคะ เราก็มาชิมกันได้เรื่อยๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปไส้กรอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
我说不会。
<laughs> กด subscribe Kinkliang ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ